สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะพบกับคุณครูสุนิสานะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องเส้นสร้างสรรค์นะคะถ้าเราพูดถึงเรื่องของเส้นในงานศิลปะนักเรียนทุกคนจะนึกถึงเส้นอะไรบ้างคะ คำตอบก็คือเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นเฉียง เส้นโค้ง เส้นประ เอ๊ะแล้วมีเส้นอะไรอีกเนาะ เส้นเล็กเส้นใหญ่
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความสำคัญของเส้นดีกว่าเพราะว่าเส้นต่างๆเหล่านี้เมื่อเรานำมาประกอบกันมันก็จะทำให้เกิดผลงานศิลปะนะคะที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปโดยการใช้ส่วนประกอบของเส้นต่างๆนำมาประกอบกันให้เกิดรูปภาพ นะคะอย่างที่นักเรียนเห็นกันทั่วไปเป็นแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ นะคะที่เราเห็นแต่ทีนี้ วันนี้ จากรูปภาพที่นักเรียนเห็นนักเรียนจะบอกว่าโอ้โหทำไมศิลปะมันยากมันต้องมีการวาดภาพระบายสีทุกคนก็จะมองถึงภาพสีสันนะคะซึ่งจริงแล้วศิลปะเนี่ยมันไม่ต้องเป็นการวาดภาพระบายสีอย่างเดียววันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องง่ายๆการใช้เส้น ในงานศิลปะทำให้เกิดรูปภาพ3มิติ นี่ง่ายๆแบบนี้ยังไงบ้างนะคะโดยอุปกรณ์เราก็จะมีง่ายๆเลยหาง่ายเราไม่ต้องไปหาซื้อส่งซื้อสีอะไรให้มันยุ่งยากนะคะเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจตอนนี้เราก็ต้องเซฟเนาะแต่เราอยากมีงานศิลปะนะคะเราก็จะมีปากกาดำปากกาหมึกนะคะ1ด้าม กระดาษ1แผ่น จะเป็นกระดาษ100ปอนด์80ปอนด์หรือถ้าเราซ้อมเล่นๆเราก็อยากจะวาด ชิลๆนะคะผ่อนคลายก็กระดาษ A4 กระดาษทั่วไปก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่ามาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะว่าเราจะสร้างงานศิลปะ3มิติด้วยเส้นง่ายๆยังไงบ้าง เริ่มเลยนะคะเราก็ วาดตามคุณครูเลยก็ได้นะคะเราวาดรูปเส้นเฉียงลงมานะคะแล้วก็ขึ้นไปให้มันต่อเนื่องกันนะคะเหมือนกับรูปตัว V นะคะจากนั้นก็ตีกรอบให้ของกระดาษสักนิดนึงนะคะเราไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยใช้มือเราเนี่ยแหละ มันก็จะเกิด หมุนกระดานถ้ากระดาษเราติดอยู่บนกระดานนะคะมันก็จะง่ายกับการที่เราจะ control นะคะเราก็สามารถหมุนมันได้เนาะแต่ถ้านักเรียนบอกว่ามันไม่มีกระดานก็ไม่ต้องติดก็ได้นะคะแต่เพื่อความสะดวกของการทำงานเราก็หมุนไปนะคะ ตีกรอบให้กับมันนะคะจากนั้นก็แบ่งครึ่ง นะคะ นิดนึง คือรูปแบบมันไม่มีตายตัวนะคะ เส้นตรงแนวนอน จากนั้นนะคะ เราก็เริ่มจากมุมใดมุมหนึ่งนะคะ จุดที่มุมนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นตรงลงมา ไปนะคะ แล้วก็จุดที่มุมนี้ใช่ไหมคะ ก็ลากขึ้นไป ไปหามุมนี้ เราจะเห็นว่าถ้าฝั่งนี้แคบตรงนี้จะกว้าง ถ้าฝั่งนี้แคบตรงนี้จะกว้างนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเต็ม ทุกด้านนะคะ เสร็จแล้วนะคะจะเห็นว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราสามารถหาวัสดุนะคะอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราซึ่งเราใช้อยู่เป็นประจำในการเรียนนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องมีสีนะคะเราก็จะสามารถสร้างผลงานทัศนศิลป์ด้วยลายเส้นได้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ รูปแบบนี้ นะคะแบบนี้ แต่ละแบบที่ออกมานะคะขึ้นอยู่กับ ตัวเราเองว่าเราจะออกแบบเป็นแบบไหนนะคะแล้วลวดลายหรือว่าลักษณะของงานมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามความคิดของเรานักเรียนลองไปทำดูนะคะแล้วจะรู้ว่าให้ทั้งความสนุกความเพลิดเพลินแล้วก็ความรู้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ